อืม อ่ะ
รอไม่พีก่อน
ว่าแหละขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเองนี่นะ
ค่ะ
<coughs> ช่องตัวเองคือช่องป้าจำลองสหายลุงพล
ค่ะ วันนี้นะคะ เซตนี้นะคะ ป้า
มาใหม่ค่ะ
เซตนี้เหรอคะแม่ใหม่เหรอคะ
แฟชั่นมาใหม่ ลื่นคนลื่นความดาราโกโก้
อืม
มีอยู่คนเดียวกล้าแต่ง เขาบอกพี่บ้าเขาว่า บ้าก็ย่าดอกบ้า FC ฮักคอย เออ แม่นอยู่บอก
ไม่ได้ซื้อสักบาทแมนบอก FC ส่งมาให้แมนบอกจ้า
เอ้ ย FC ส่งมาให้อะแต่งรู้แล้วเป็นหยัง
แต่งเลยแล้วเนาะ
กล้าแต่งคือข่อยบ่เท่านั้นล่ะ
ความสุขวะ
ไม่มีใครกล้าแต่งคือค่อยแล้วเขายังว่าค่อย
ความสุขของค่อย
เขายังเขายังตั้งฉายาให้ค่อยว่า แต่งตัวแก้มแดงเหมือนลิงกุลากุตัง เออจ้า ดีแล้ว ลิงมันอยู่ชั้นสูง
เหมาะสมกับมาดามเหมาะสมกับมาดาม
ดีกว่าหน้าคือหมออ่ะ เออ
เพราะว่าก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะ
ยายซีกล้ามา
ไม่กล้า
มันมีแมนบุคลิกของเขาเหมือนเรา
มันมันมัน
แล้วแล้วเป็น
มันออกจากบ้านไม่
มันคนละ
ยังไง
ได้
แบบ
ไม่เดี๋ยวยาย
ถ้าถ้าถ้า
ยายน่ะแต่งแล้วมันเป็นยังไงชุมเจ้าบึงนะวิจารณ์มา
เอามันมันถูกกับสเปคเจ้า
งามก็มันก็มันก็มันดูดี
ดูด
อื
ี
ม
ดูดีสมกับเป็นมาดาม
เพราะว่าเจ้าเคยแล้วเด๋มันเป็นมาดาม
อืม
ถ้าแม่พีไปแต่งก็แป๊ก
คนเคยแต่งนั้นมันก็จะธรรมดา
เรียบร้อยเลย
อ่า มัน
อืม
เรียบร้อยเลยถ้าแม่พีแต่งนี่สงสัยผู้ช่วยแทนไม่ให้เข้าบ้านแน่เออ
แป๊กอ่า ถ้าย่าแต่ง แต่จ้าจะซื้อก็ยังไม่จ้า
ยายเจ้าฮู้จักบ่เมื่อนั้นแห่งเต็กขี่รถไปด้วยกัน
วะ เออ
บอสนาทีผัดอันย่าโทรหาทีนี้บอสนาทีมันพูดแทรกมา
อืม
พูดด้วยกันเขาก็เลยบอกว่าจ้าจ้าเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
อืม
เพื่อนก็เลยมาบอกว่าเฮ้ยอันตอนเว้าน้ำผัวนั่นนะคือบ่จ้า
เออตอนตอนพูดกับผัวบ่ไพเราะ
เออ พูด
ว่า
พูดนำ
กับผัวนะบ่จ้า
จ้าว่าจ้า
พูดนำคนอื่นจ้าจ้า
เอา ข้อยก็เลยว่าถ้าจ้านะเจ้าก็สิคนกิ้งลุก เจ้าก็สิย่านหดข่อยพุ่นแหล้วข่อยจ้าข่อยขากับเจ้าบ่า
อ่า
ลูกสะใภ้ข่อยก็จนหัวอ้นหัวบ่ได้เพอปูทักไม่ยาก
แต่ว่าแต่ว่ายายน่ะ พูดอยู่นะกับอันตาถานะคุณพี่เตี้ย
บอก อ
อืม
อ่า
มันืก็หัวหัวอยู่
ม
ท่าน
มัน
อืม
บอก
ไม่ได้พูดอะไร
เป็นพี่เตี้ย
คุณพี่เตี้ยหลังเทือกอะอุ้ยหัวลานอืมมันหลายอย่างหากเรากับอันนี้เลยละ เรา
เลย
เรา
เจอบอก
รับ อันนี้ค่อยได้เลยล่ะ
ฟ้าฟ้าซี
รับมุก
ขาย
เจ้าน่ะ
เลยแหละ
อะไรขายเขา
แกไม่ค่อยอันนี้หรอกแกไม่ค่อยสนใจหรอกอืม
จ้า ก็อันอ่าเพราะว่าป้าน่ะแต่งแบบนี้น่ะถูกมันมันแบบสเปคป้าลอง
อืม
แล้วก็ดูดีน่ารักอ่า
เจ้าคุยได้นานคนก็คุยไม่ได้นาน
แต่ถ้าย่ากับแม่พีไปแต่งแบบนี้น่ะเขาจะว่าค่อย
ไม่ยาก ใส่
กินยาผิดซอง
ใส่ต่างหูก็ใส่ได้ แต่ถ้าใส่ใหญ่เหมือนยายน่ะ มันจะเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ
อ่า
อืม
มันเบาอยู่นะ อันนี้นะมันเบา
อืม
เบาเนาะ
มัน
เบา
อ่าแต่ว่าน่ารักอีกแบบหนึ่งนะแฟชั่น
อืมแฟชั่นเลยนะหนูเขาเขาใช้แต่
แฟชั่นแล้ว
เซต
อืม
รองเท้าคนละข้างคนละสี
นี้นะคะเซตนี้
แต่ยายลองเอามุกนี้เลยนะคะ
มามาแล้ว
อืมเอาต่างหูคนละข้างไปเลย
ทางหูแล้ว
จ้า
จับไหมทุกคน
ทราบไหมคะ
อ่ะ อะอะอะไรนะเขาบอกว่าเมื่อวานในช่างตั้มเขาบอกว่าอะไรนะแม่พี
หืม
ช่างตั้มเขาว่ายังไงนะ อ่ ว่ายังไงช่างตั้มบอกว่าขออันเต้นนะนะเต้นกระโดกหรือว่าอะไร
สามชาสามชาเหรอบอก
สามซ่าเออ
โอ
สามซ่าแบบไหน
ข้อสามซ่าหน่อยประลอง
สามซ่ามันบ่เป็น
ไม่
แบบไหนสามซ่าล่ะ เออแม่พี
เอาสามซ่าสามซ่าก็อ่ะสาม
แบบไหนวะ
ต้องถามพ่ออาชิสามชาแบบไหน
ซ่า สามซ่าหน่อยพ่อชิ
หรือว่าอาชิรู้ไหมสามชา
อ่ะสามซ่าสาม
เอาสามซ่าเหอะ
โอ้สามชา
นี่
พ่ออาชิถึงกับขำโอ้โหสามชายาย
สามซ่า
แม่นบอกว่า
ลอง
อาชี
ให้มาไปเอ๊ะ
อาชีมาบอกประลองหน่อยสามซ่า
เอ๊ะมาได้เนี่ย เอ๊ะรู้หลานเจ้าไว้แล้วเหรอ
ดูดูอาชียิ้ม
เบิ่งค่อยได้ไปเบิ่งไหมล่ะ
อาชูยิ้มอาชียิ้มว่าสามซ่าประลอง
เออ เออสามชายายนะลูก
ยังไงก็ได้ จะเต้นยังไงก็ได้สามชาติ
สามซ่า
เต้นกระดกตูดบ่
เออ
กระดกดู
อันดูให้แกดูเราแล้วพวกเรา
เห็น
กล้องเห็นอยู่เนาะอ๋อค่ะอันนี้นะคะ
ส่วนมากเขาจะขอกับรถพ่วงอะสามชาติ
เอ อ
เขาขอก็รถพ่วงเขาบอกสามซ่าหน่อย
เดี๋ยวติดยัง ติดเครื่องยังรถเจ้านะไปติดเลย
ยังรออยู่
อาทิตย์เลยบริษัท
ไปติดเลยปีใหม่นะไปติดเลย
โอ
อ่า ไปติดเล้ยเนาะ
เดี๋ยว
สามซ่า
ติดเลย
ฮะ
ของพ่อพี่นี่ก็ได้
อ๋อของของผู้ของพ่อแถนก็ได้
เฮาบ่ได้ มีอยู่บ่กาแฟกินนี่
ได้
อย่าว่าได้บ่ได้เสียบนะ
เสียบแล้ววะเอ๋
โอ้ยตาย
เอา
จะไปแล้วนี่
กาแฟมันมีแต่ว่า
นี่ไง
เสียบข้าวเดียว
เบิ่งเขาละสิ
เสียบเพราะเราเนี่ย
ไปสิไปแล้วไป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 กินดูข้างพุ่นหน้าข้างหน้าพุ่น
อาชีถึงกับยิ้มสามซ่ายายลอง
บ่เสียบไปได้ไปเข้าไปแล้ว มันช้าได้เขานะ
ยังไงลูกสามซ่ายายลองถูกไหม
ไปอาขึ้นนะ ไปเข้าห้องน้ำบอกไปแม่
โอ้
จะไปเข้าห้องน้ำบ่
ไม่ถูกนะอาชียังรู้จักสามชาเลยยาย
ไขประตูไหมไขประตูนะเปิดประตูนะ
ฮะ
เขาทำยังไงเหรอลูกสามชาน่ะถึงจะถูกน่ะทำให้ย่าดูหน่อยทำยังไงน่ะ
ไหนมาดิ เอามา มาเปิดเปิดมา
ฮะ
เอาลงมาก่อนมา
โอ้ยายเนี่ยทำ
เอามานี่ดิ
สามซ่า
ไม่ถูกลักษณะเลยเนาะ
อ่ะมาแม่มาแม่มาสามซ่ากับปลาลองเร็วๆชิ
เอามา ไม่มันจะเปิดเพลงให้นะ
สามชิ
สาธิตให้ยายดูหน่อยสิทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องอย่างนี้
สามซ่าเร็วๆสามซ่าทำยังไง
เออ
เอามาเลย มาเปิดเลย
ไปบอกยายเลยทำไม่ถูกทำไม่ถูก เออ ต้องอย่างอาทินี่สามชาโอ้เขิน แต่รู้นะว่ายายเขาบอกว่าทำไม่ถูกนะยายน่ะเต้นอย่างนั้นน่ะสามชาน่ะ
เขิน
เหรอเขาพูดนะ
ไม่ถูก เออ แต่เขาไม่กล้ามาแสดงให้ดู โอ้
อาชีรู้สามซ่าเหรอ
รู้
รู้เหรอ
โอ้เด็กสมัยนี้เขารู้ไปหมดเนาะแต่เรายังไม่รู้เลย
อ๋อ
สามชาแบบไหนวะ นี่อาซิหันมาดิ
แบบไหนสามซ่าแบบไหน อ่ะอ่ะดูดูสามซ่าปะลองเขิน
เกินถามว่าแม่แม่แม่เพิ่นถามว่าสิยายสวยไหม
เออสวย
มันอยู่เป็นได้ล่ะมื้อนี้ค่อยเอาอันนี้มาด้วยนะ
ดาวขึ้นหลัง
รูปด้วยบ่ะ
จะได้ เนาะ
อืมไปเรา ยายรอกินกาแฟใช่ไหม กินกาแฟก่อนก็ไป จะได้ไปเต้นสามชาได้ เราก็ตามมาขึ้นรถทุกคนเริ่ม
เตรียมพร้อม
ก็ตามหมากเรา
กระตามากระตาผู้เฮากระตามากระตาผู้
มาไม่ได้เจ้าเจ้า
ยายยายก็กินแล้วค่ะ
ยายยาย
กระตามากระตาผู้
ยายยายเอากระตาขึ้นรถ
ไม่มีน้ำยายใหญ่เอาไปหาไปเอาก็เอาห้าไปเอาก็ได้นะมากินไม่ได้เลย
ไปยายเราไปไปไปเข้าไปเลยไปกินพวก
ตามตาเลย
เดี๋ยวยืมอันนี้ไปมัดอันนี้ก่อน
เรื่องเอาหื่นไปมาแม่
ไม่ได้เอา
เอาอันนั้นได้จ้ะ
กินละกินยาก็กินแล้วฮะ
เงินลุงพล
เออเอา มันไปแล้วเจ้าที่เพื่อนลุงโพดเอาสิบักทอนบักทอน
ผมย่างถึกบ่ดำถึก เดี๋ยวยืมไปก่อน
เอา มันดำอย่าเอาอย่าดอกประลองมันดำนะเอาอันนี้เอานี่ก็มัดก็ได้
อันนี้แหละถูกแล้ว
มีแล้วยันเจ้าอันนั้นดำมันดำมันไม่สวยนี่แล้ว
แล้วเขาจะให้เจ้านี่แหละเขาจะได้เห็นทั่วพั่ว
คนไม่ได้ซัก
เมื่อกี้นี่บ่
หมดไหม
หมดมา กว้างขนาดนี้
มาเลย
หมดปะ
กว้าง
ใหญ่
นี่
ใหญ่
เจ้าสิไปคืนน้ำย่ายนั่นบอก
ใหญ่จะค่อยผู้เดียว
ยายเออมัน
รถบัส
มันเขาสองคนนั่นเขาบ่นั่งดอก
สองคนเขาก็นั่งหลัง
เออไหนอ่ะ
เบานกกับอันนั้นนะเบานกกับอันนั้นนะมาอยู่บ่เสย
ได้นะ
มาได้บ่สี่คนก็นั่งได้
ได้
มา
ได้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 
นี่ว่าหน่อยก็เราไม่ได้ใหญ่กระโดด
ได้ดู
นี่
นั่นน่ะได้ได้ได้
เข้ามาลูก เพื่อเราไม่ได้ ไปดูกันแล้วมันถึงจะสนุก
ถูกไหม ถูกเลขไหม
ชาวบ้าน โอ้
อ้าวอืม
ลูกชาวบาท
ฮะอ่ะเจ้าทู่เรียกเผย
ยังถูกยี่สิบบาท
กันแปดสามโอ้ยลูกเคย
อี อันมันเว้าอยู่อีป่านเว้าอยู่
ลูกเคยว่าอยู่ว่าแปดสามหัวสาม
เจอกันที่หน้าศาลนะคะ
อันอันอีป่านเว้าอยู่อีฝนถืออยู่ละมั้งข่อยบ่มันว่ะ
เหรอ
อีป่านเว้า
ตอนนี้มี
อีป่าน
เมื่อวาน
ย่าอาซิ
มาสิเลยนั่นนะ
นี่สินะสปานที่บ่
ยาย แล้วก็แม่พีแล้วก็
มันอยู่ป่านได้ผู
สามแปด
เป็น
ถ้ามันเว้าเมื่อวานนี่ล่ะ
ชโยโหฮิว
อืม อุ้ย
อีโม่ไปว่ะ
มันบอกมันฝันนะมันบอกคอยนะมันบอก
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยาย
หกสี่ศูนย์มันฝันน่ะ
บ่
ด้วย
แล้วมันน่ะ.